รถใหญ่มากกันแล้วมากลับเดียว
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ค่อยไปช่วยกันประคองตัวเนื้อเป็นตะลิงเนาะตรงนี้เป็นตะลิงพ่อบ้านช่วยกันประคองไป ค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับทางด้านเจ้าภาพลูกหลาน ของคุณพ่อวีรศักดิ์ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าสามเณรทุกรูป ขอบคุณกับพี่กับน้องเด้อที่ท่านได้กรุณาได้มาส่งศพของคุณพ่อนะครับจนถึงวาระสุดท้ายก็คือสุสานตรงนี้ นะครับวันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลขอให้ดวงวิญญาณของอีพ่อได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนอะนะครับต้องขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ